สิบ ปีต่อจากนี้เราจะเป็นที่หนึ่งในเอเชียอย่างแน่นอน วันนี้ปุ๊บเนี่ยความภูมิใจของผมเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าทุกคนเนี่ยเข้าสู่คำว่า BIOlongevity BIOlongevity คือศัพท์ใหม่ที่เรา คิดค้นขึ้นมาแล้วก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมด วันนี้ เมดิส ไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์เท่านั้น แต่เราดูแลเกี่ยวกับทุกเซลล์ในร่างกายของทุกๆคน เพื่อทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ยืนยาวที่มีสุขภาพแข็งแรง โดยไม่มีโดยไม่เป็นภาระของลูกๆนะครับเนาะนอกจากนี้เนี่ยยังไม่ต้องเป็นมะเร็งด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีภาพลักษณ์คุณภาพชีวิตที่ดีอันสูงสุดนะครับเนาะก่อนที่ผมเนี่ยจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ BIOlongevity เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ดูสไลด์แรกก่อนนะครับเนาะ Why we age นะครับทำไมเราถึงแก่นะครับ ทุกคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วนะครับเนาะว่าปกติเนี่ยเราเกิดจากแค่เซลล์เดียว เซลล์เดียวจริงๆ เมื่อเซลล์ของคุณพ่อเนี่ยจาก สามร้อย ล้านตัวเนี่ยจะเข้าสู่ไข่ของคุณแม่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับเนาะเมื่อสายพันธุกรรมของคุณพ่อเจอกับของคุณแม่ปุ๊บจะเกิดเป็นเซลล์แรกของชีวิต แล้วเกิดจากแค่เซลล์เดียวจริงๆ แล้วเรามีทั้งหมดวันนี้สามล้านล้านเซลล์ในร่างกายของคนเรานะครับผม อันนี้คือสายพันธุกรรมของคุณพ่อ เราจึงมีโครโมโซมอยู่สองชุดด้วยกันนะครับ เซลล์นี้จะมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้าการตั้งครรภ์แทบจะหน้าท้องแบนราบเลย ผ่านไปมาสักสิบเดือน เรามีเด็กขึ้นมาแล้ว สามสี่ กิโล เพราะสเต็มเซลล์แบ่งตัวแบบนี้ตลอดเวลา เซลล์ทุกคนณปัจจุบันก็จะมีการแบ่งตัวแบบนี้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ทุกคนยังคงมีสเต็มเซลล์สร้างสรรค์เซลล์ใหม่ๆให้กับเราตลอดเวลา แต่แค่ทุกคนไม่ทราบเท่านั้นเองนะครับเนาะ สเต็มเซลล์ชุดแรกจะมีการฝังตัวเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณแม่ แล้วเกิดเป็นเราขึ้นมาทั้งหมดเลย สเต็มเซลล์จึงเป็นเซลล์ที่เป็นต้นกำเนิดของเราทั้งหมดจริงๆนะครับ สร้างสรรค์ได้ทุกอวัยวะทั้งหมดของร่างกาย และแบ่งตัวแบบไร้ขีดจำกัดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ทำไมมนุษย์เราถึงรู้ว่าเรามี lifespan หรืออายุอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เพราะสายพันธุกรรมของเรามีชีวิตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ผมจะมานั่งบอกไปเรื่อยๆว่าทำไมเราถึงมีชีวิตได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับเนาะ อันนี้คือช่วงประมาณสักเอ่อ หกถึงแปด สัปดาห์หัวใจเราเริ่มเต้น แขนขายังไม่งอกออกมาเลยนะครับเนาะซึ่งอันนี้อยู่ช่วงประมาณสัก สาม เดือนนะครับอวัยวะของเราเริ่มพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจากสเต็มเซลล์ล้วนๆเลยนะครับสเต็มเซลล์สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราตลอดเวลานะครับผม คนเราทุกคนหลังจากเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีเซลล์ทั้งหมด สาม ล้านล้านเซลล์ในร่างกายสเต็มเซลล์สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราตลอดเวลา ทุกส่วนของร่างกายเรา